สวัสดีครับพบกับช่องของเราอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วงคลินิกหมากล้อมนะครับผมก็เป็นช่วงที่ ถ้าใครมีปัญหาอะไรมีข้อสงสัยนะครับผมก็สามารถที่จะ มาถาม ได้นะครับผมตามถามผมได้ก็ แต่ว่าต้องเกี่ยวกับหมากล้อมนะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องปัญหาด้านอื่นนะครับผมเพราะนี่มันคือคลินิกหมากล้อมนะครับผมครั้งนี้นะครับผม มีน้องคนนึงครับผมเขาแคปรูปที่เขาเล่นในอินเทอร์เน็ตมานะครับผมรูปประมาณนี้ เนื่องจากโจสกินี้นะครับผม นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมแค่สร้างตรงนี้ให้มันเฉยๆนะครับจริงๆมันแค่เราแค่โฟกัสแค่ตรงนี้นะครับโฟกัสแค่ตรงนี้พอ ตรงนี้เป็นโจสกิประมาณนี้นะครับผมแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งน้องเหมือนน้องเขาเป็นสีขาวนะครับแล้วเขาเป็น สีขาวตรงนี้ออกมานะครับผมก็คือตรงนี้จบด้วยการเป็นโจสกินะครับ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมบุกเข้ามาเม็ดนี้ นะครับผม อย่าต้องมีขาวเล่นก่อนเนาะ นี่นะครับผมบุกด้วยตำแหน่งนี้นะครับผมคือน้องเขาเล่นไม่เป็นนะครับผมน้องเขาเล่นไม่เป็นนะครับ คือตรงเนี้ยเนาะที่ดูนะครับผมน้องเขาเลือกที่จะรับเม็ดนี้นะครับผมซึ่งตามเซนส์ปกติแล้วเพื่อนๆจะรับตรงไหนกันครับปกติก็จะรับตรงนี้กันใช่ไหมครับนะ หรือไม่ก็แค่เชื่อมใช่ไหมครับแต่ว่าโจสกิเนี่ยมันมีเทศจิหนึ่งอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมขอเอาที่หลายๆคน เป็นเซนแรกละกันนะครับผมเซนแรกก่อนที่เดินว่าเฮ้ยทำไมมันถึงไม่ค่อยดีนะครับดูเม็ดที่1นะครับผมเม็ดนี้สังเกตไหมครับดูเหมือนจะปิดล้อมได้นะครับผมดำตัดได้ไหมครับดำตัดเราก็ปิดนะครับผมดำตัดเราปิดแล้วเท่าสีดำทำไงดำก็เบียดนะครับ ขาวเล่นนี่แล้วนะทีนี้ลองตั้งทุกคนลองตั้งโจทย์นะครับลองผมอยากให้ทุกคน stop นะครับและอ่าน mark นะครับผมดูว่าเราจะกินสีดำด้านนี้ยังไงดีนะครับผมกินสีดำด้านนี้ยังไงดี ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับผม ก็ กดผ่านได้เลยแล้วก็เดี๋ยวมาดูเฉลยกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวให้เวลาสัก3วินาทีนะครับ โอเคครับก็มาดูเฉลยกันนะครับผมเราจะกินสีดำได้นะครับผมเราไม่สามารถเล่นมินิได้อยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะตอนเนี้ยถ้าเราดูหายใจจริงๆนะครับผมสี เดี๋ยวผมทำสัญลักษณ์ไว้ตรงนี้ปั๊บมีกี่ลมหายใจมี1 2และ3ลมหายใจถูกไหมครับ ส่วนสีดำไอ้ตรงด้านนี้นะครับผม มีกี่ลมหายใจมี ถ้าเราอยากจะกินด้านนี้นะครับผมก็จะ1 2 3 4เห็นไหมครับ4ลมหายใจกับ3ลมเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่เราสามารถที่จะทำให้ สีดำด้านนี้มี ลมหายใจเท่ากับสีขาวได้นะครับผมหรือน้อยกว่านะครับผม ก็คือเรานับที่ตรงนี้ข้างล่าง1 2และ3นะครับผมทำไมถึงเล่นตรงนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ถ้าขาวเล่นเบียดล่างนะครับผมดำทำไงครับดำสมมติดำปิดตรงนี้ใช่ไหมครับ หรือว่าดำจะทำไงดำจะรัดลมหายใจสู้เหรอลมหายใจสู้ไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับ ถ้าดำปิดตรงนี้ปั๊บเป็นไงครับถ้าเราเชื่อมนะครับผม อย่างนี้มาปุ๊บเห็นไหมลมหายใจเราก็ไม่พออยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วแต่ถ้าดำเล่นเม็ดนี้ล่ะจะทำยังไงดีนะครับผมขาวก็สามารถที่จะอัตลินะครับผมเชื่อมแล้วก็ปิดตรงนี้เห็นไหมครับมี2ลมหายใจ ส่วนดำขาวก็มี2ลมหายใจเท่ากันนะครับ นะครับผมอย่างนี้ออกมาสีดำไม่ค่อยดีนะครับผม หลายคนชอบนึกว่าแบบพอเล่นตรงนี้แล้วโอ้โหดำฆ่าสีดำได้แล้วนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผม เท่านั้นถ้าดำอยากจะเล่นนะครับดำก็ทนจะเล่นมินิถอยเบียด แล้วสีขาวทำไงครับเชื่อมนะครับเล่นนี้แล้วก็เล่นนี้แล้วก็สีดำกระโดดนะครับผมดำกระโดดเพื่อโจมตีนะครับผมแล้วก็ขาวกระโดดตามนะครับแต่พอลักษณะนี้ออกมา สีดำค่อนข้างจะทำลายพื้นที่สีขาวได้นะครับแล้วปล่อยให้ขาววิ่งตรงกลางนะครับ มินิของดำก็ค่อนข้างใหญ่นะครับผม อย่างนี้ออกมาแล้วตรงนี้ก็แข็งแรงมากขึ้นนะครับผมอย่างนี้สีขาวก็ ถ้าเทียบออกมาแล้วขาวไม่ค่อยดีนะครับแถม จบออกมาดำได้มือนำด้วยนะครับผมมาไปเดินที่อื่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถึงอาจจะนิดนึงครับผมมันตากฝนมาหลายวัน <laughs> นะครับผมอย่างนี้ออกมาสีขาวไม่โอเคนะครับ อีกเซนหนึ่งที่ทุกคนชอบเล่นกันนะครับผม น้องเขาเล่นเม็ดนี้นะครับผม เล่นเม็ดนี้นะครับผมสังเกตดูถ้าดำ นะครับผม ดำเล่นยังไงนะครับผมลองเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองคิดก่อนนะครับว่าดำจะเล่นยังไงดีนะครับผม แล้วจะดูกันว่าเฮ้ยแต่ละจุดเดินเหมือนกันไหมนะครับดำตรงนี้ก็มีเม็ดเทสจิด้วยนะครับตอนนี้เหมือนสีว่าขาวเดินเชื่อมเนี่ยขาวจะเป็นเม็ดที่ดีมากๆเลยนะครับผมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ถ้าสีดำต่อขึ้นนะครับผม ขาวก็จะเล่นตรงนี้ ยังไงดี จึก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 โอเคอย่างนี้นะครับผมขึ้นมาแล้วก็แบบนี้นะครับ แล้วถ้าสมมติสีดำทำไงครับดำถ้าเล่นตรงนี้ไม่ปุ๊บออกมานะครับผมขาวจะเล่นนี่นะครับผม ดำทำไงดีถ้าดำเลือกตัดนะครับผม ขาวจะเล่นนี่นะครับผมดำทำไงดีดำอัตลิใช่ไหมครับอัตลิตึกตึกตึกอย่างนี้ออกมาขาวโอเคถูกไหมครับ แต่ถ้าดำเลือกที่จะ ตัดไม่นี้นะครับผม ก็ อย่างนี้ดำตายเลยนะครับผมโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเม็ดนี้ของดำเดินไม่ค่อยดีนะครับผมเพราะงั้นเม็ดไหนล่ะที่ดำเดินออกมาแล้วโอเคนะครับมันเป็นเซสจิหนึ่งนะครับผมก็คือกระแทกไปเลยแบบนี้นะครับ ขาวทำไงขาวถ้าขาวตั้งขึ้นนะครับผมขาวตั้งขึ้น แล้วอีกจุดหนึ่งเป็นจุดที่ มือใหม่มักจะผิดพลาดกันนะครับผมผิดพลาดกันนะครับก็คือไปเล่นเมนี้เลยนะครับผมไปเล่นเมนี้เลย จริงๆแล้วควรจะเล่นเมนี้ก่อนนะครับผมเล่นเมนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกระโดดเม็ดนี้นะครับผมกระโดดเม็ดนี้เห็นไหมครับว่าถ้าสีขาวตัดตรงนี้นะครับผม ปึ๊บเห็นไหมครับว่า ตรงนี้ออกมาถึงโดนกินถูกไหมครับโดนกินเลยนะครับผมเพราะว่าเม็ดนี้มันมีคอยช่วยอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นขาวอาจจะเป็นต้อง กินตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วดำอัตลินะครับแล้วก็ประสานอย่างนี้ออกมา ขาวตรงนี้ตายใช่ไหมครับขาวตายอย่างนี้ดำไม่ดีแน่นอนเอ้ยขาวไม่ดีแน่นอนนะครับผม แล้วตรงนี้ก็ เป็นปงโนกิก็จริงแต่มันเป็นปงโนกิที่มีดำตรงนี้อยู่อ่ะคอยโจมตีแล้วอ่ะนะครับผมโอเคนะ เพราะฉะนั้นออกมา เม็ดนี้ถ้าเราจะเล่นเม็ดนี้นะครับผมถ้าขาวเราเจอขาวเชื่อมปั๊บทวนนะครับผม เรากระแทกนะครับเม็ดเทสึจินะครับผมเม็ดเทสึจิเลยนะครับ ตึ๊บแล้วก็ตรงเบียดก่อนนะอันนี้เป็นสำคัญมากนะครับแล้วก็ค่อยตั้งขึ้นนะครับผม นะครับผม ตรงนี้ถ้าสมมุติว่านะครับผมถ้าสมมุติว่า ดีนะครับขาวไปตั้งอยากจะเชื่อมตรงนี้ดำก็จะทิ่มก่อนนะครับผมแล้วก็เชื่อมแบบนี้เห็นไหมครับเชื่อมออกมาแล้วตรงนี้ก็ทิ้งปัญหาแผลตัดไว้ให้นะครับผมกระโดดขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับก็จะไม่ต่างอะไรกับรูปตะกี้เลยแต่ว่าตรงนี้ค่อนข้างเปราะบางกว่าเพราะมีแผลตัดนะครับผม โอเคเพราะงั้น รูปนี้ออกมาโดนโจมตีตรงนี้เราทำยังไงล่ะ นะครับผมเพราะว่า เม็ดเนี่ยมันดูเหมือนจะโจมตีแรงไม่ว่าจะรับยังไงออกมาก็แล้วแต่นะครับผม ขาวดูไม่ดีเลยนะครับผมขาวดูไม่ดีเลย เพราะงั้นมันมีเม็ดเซตจิเม็ดหนึ่งนะครับผมของสีขาวนะครับผมคือเม็ดนี้นะครับ เม็ดนี้มันไม่ดียังไงนะครับผม สมมติดำตั้งขึ้นนะครับผมอัตลิขึ้นมานะครับผม เม็ดนี้ไม่ดีนะครับอัตลินี้ไม่ค่อยดีนะครับผมอัตลินี้ไม่ค่อยดีคือดำแข็งแรงแล้วก็นั่นไปเลยนะครับจริงๆแล้ว ลักษณะนี้ออกมามันทำให้ เราสามารถทำให้ดำได้กดดันได้มากกว่านี้นะครับผมก็คือการตัดออกไปเลยนะครับผม ถ้าเขากินดำอัตลิดำเชื่อมนะครับผม อันนี้จะกลายเป็นโคะใช่ไหมครับกลายเป็นโคะเลยนะครับผมอาจจะกินนะครับผมเล่นตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็อาจจะเล่นมินินะครับผมและดำกินนะครับ แต่ขาวจะมีมินิก่อนนะครับผมเป็นเซนเต้นะครับแล้วก็ได้กินก่อนประมาณนี้นะครับผม ก็สุดท้ายมันก็จะมีจุดที่เขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นโค้ดตรงนี้ที่ขาวสามารถสร้างรอดได้แล้วตรงนี้ก็ อนาคต ไม่ว่าดำจะเล่นตรงไหนนะครับออกมาปุ๊บเรารับก็แล้วแต่นะครับกิน ก็จะเบียดตรงนี้ต่ออีกทีหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้นะ โอเคทีนี้ ถ้าบังเอิญว่าดำไม่กินนะครับผมดำไม่กินเป็นนี้นะครับแต่ดำตั้งขึ้นแบบนี้นะครับเราจะทำไงดี หนึ่งคือลองคิดดูว่าเราจะทำไงนะครับ ขาวต่อลงนะครับผมเป็นการทำลายรูปร่างดำนะครับผม ดำเชื่อมขาวกินนะครับอย่างนี้ออกมาขาวเชื่อมกันได้แล้วถูกไหมฮะ เพราะงั้น ปุ๊บดำก็ต้องตามจับกินถูกไหมครับดำตามจับกินปุ๊บขาวอัตลินะครับผม อย่างนี้บอกว่าเอ้า มันโดนกินอยู่แล้วเรากินสีดำไม่ได้นี่นาอย่างนี้มานะครับผมขาวไม่ได้ตั้งใจจะกินแบบนี้นะครับขาวตรงนี้เล่นนี้นะครับคือเน็ตนะครับ เน็ตก็เรียกว่าอะไรเดียเน็ตเราพยายามสร้างรูปร่างนะครับผม แล้วสีทำไงดีถ้าขาวเลือกที่จะ สมมติขาวดำเลือกเล่นมินินะครับผม ขาวจะเล่นนี่กินกอกยาที่หนึ่งนะครับผมเพราะว่าป้องกันเรื่องของการตัดนะครับ ถ้าดำอยากจะตัดจริงๆดำต้องกินนะครับอัตลิจะเชื่อไหม นะครับผมถ้าเชื่อมเราค่อยเชื่อมเป็นนี้อย่างนี้ออกมาเชฟออกมาสีขาวค่อนข้างดีกว่าถูกไหมฮะ เพราะงั้น ดำเล่นมินิไม่ work แน่นอนนะครับไม่ work แน่นอนนะครับผม เพราะงั้นดำเลือกตัดเลยนะครับถ้าดำเลือกตัดล่ะนะครับผม ขาวก็จะเล่นมินินะครับเหมือนกันนะครับ ตึ๊ก แต่สังเกตไหมว่า ขาวก้อนนี้ดูเหมือนว่ามันจะตายแล้วนะครับซึ่งมันก็ตายจริงๆนั่นแหละนะครับผมแต่ว่า สีขาวมีสามารถมีมินินะครับผมเป็นเซนเต้นะครับแล้วตรงนี้เซนเต้ทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็ โจมตีต่อนะครับผม เราแลกพื้นที่ตรงนี้มาแต่เราก็ทำลายพื้นที่ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมทำลายพื้นที่ตรงนี้เหมือนกัน ถ้าขาวเล่นนี่ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับว่า ออกมาเนี่ยเราก็ได้พื้นที่ตรงนี้คืนตัดออกจากกันด้วยแล้วในอนาคตเราอาจจะเข้าเม็ดนี้หรือจะบุก เม็ดนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ใจ <laughs> โอเคนะครับผมเอามาแต่ว่าออกมาถ้าขาวดำเล่นนี่ออกมา ขาวก็ทำไงดีครับถ้าขาวมดขาวเล่นแบบธรรมดาก่อนนะครับ เห็นไหมครับก็ทำลายพื้นที่เขาได้เหมือนกันนะครับโอเคนะ โอเคแต่ถ้าเขาเล่นเราก็สามารถเล่นมินิได้เหมือนกันอันนี้ต้องดูบันไดดีนะครับ มาถ้าขาวดำเชื่อมเราเล่นมินิเห็นไหมครับก็ข้างนอกเราก็ได้ใหญ่มาก ทีนี้ถ้าดำกินตรงนี้ล่ะนะครับผมเราก็จะติส่วนนะครับ แล้วก็แบบนี้ออกมาสี ดำอยู่ใน กำแพงของเรานะครับซึ่งไม่ดีอยู่แล้วนะครับกำแพงไม่ควรจะ เอามาสร้างแต้มอยู่แล้วมาโจมตีนี่คือสามารถโอเคแล้วพื้นที่ก็ถูกยึดนะครับผมนี่ดำไม่ค่อยน่าไม่น่าชอบนะครับผม โอเคนะครับผมทีนี้ ตรงเนี้ยนะครับผมเราจะรับก็ต่อเมื่อยังไงดีนะครับผม ถ้าเราไม่อยากให้แบบ สี ดำโจมตีเม็ดนี้นะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ เม็ดเนี้ยจะสังเกตว่าถ้าเล่นเม็ดนี้มาปุ๊บจะโดนสีดำเม็ดนี้จะถูกเม็ดหนึ่งเม็ดตรงนี้จะโจมตีใช่ไหมครับถ้าแบบเดินถ้าดำเล่นถูกนะฮะถ้าขาวเล่นถูกใช่ไหมครับ เพราะงั้น ดำอาจจะเลือก save ตรงไหนนี้ก่อนนะครับผมถ้าเล่นดำเลือก save ตำแหน่งนี้ ก็จะสามารถบุกได้แล้วถูกไหมครับถ้าบุกตำแหน่งนี้ออกมา ก็จะเหมือนกันครับสมมติเขาเล่นตำแหน่งนี้ ไม่ใช่โดนตัดนี้ไม่ดี ไม่ใช่ดิโอเค ต่อออกตึก แล้วก็ตึกแล้วก็ตึกตึกตึกออกมาจะคล้ายๆกันนะครับผม ปิดนี้นะครับผม ไม่ใช่ดิแป๊บนึงนะฮะ ตรงนี้ใช่ไหมครับเราตัดเลยนะครับผม แล้วนี้กิน แบบนี้นะครับผม แล้วสี ดำได้ไปเชื่อมนี้นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ สังเกตไหมว่ารูปเหมือนคล้ายๆกันแต่ว่าขาวกำแพงนี้โจมตีดำไม่ได้แล้วนะครับโจมตีดำไม่ได้แล้วอย่างนี้ออกมาขาวไม่ค่อย work นะครับผม แต่ถ้า ขาว รักษาพื้นที่ตรงนี้นะครับผม ขาวก็ช้านะครับผมดำก็ไปรักษาตรงนี้ต่อนะครับเพราะงั้นเราทำยังไงล่ะเพื่อให้เกิดกลายเป็น มือนำนะครับผมหรือว่าหมากกดดันเขานะครับผมก็คือ เราสามารถกระแทกมันนี้ได้นะครับผม กระแทกมันนี้ถ้าดำตั้งขึ้นโอเคทีนี้เราไม่จำเป็นต้องป้องกันตรงนี้แล้วนะครับผมเราก็รักษาตรงนี้เลยทีนี้การโจมตีมันนี้ออกมาก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาอันนี้ต่อออกก่อนนะครับผมกิน แบบนี้นะครับผมกินแบบนี้แล้วก็ทำไงดีครับทำไงดีทำไงดี เราก็เน็ตเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ใช่ ประมาณนี้นะครับผม อย่างนี้สังเกตไหมว่าครับว่า ตรงนี้ออกมาเนี่ย ตรงนี้ขึ้นมา จึ๊ก จึ๊กจึ๊กออกมาใช่ไหมครับสังเกตไหมว่าตรงนี้ออกมาเนี่ย ถ้าดำตั้งขึ้นออกมาเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาอยู่ดีใช่ไหมครับ นี่เป็นนี้ปัญหาคือว่าถ้าเราสามารถเล่นตำแหน่งนี้นะครับผม เขาต่อออกมานะครับผมทีนี้เราจะเลือกเล่นเม็ดนี้นะครับผม จึ๊กจึ๊กแล้วก็แบบนี้ไปเลยนะครับผม กินจิบกินจึ๊กจึ๊กจึ๊ก ยังไงดีแบบนี้นะครับผม อย่างนี้ออกมาจะคล้ายๆกันแล้วคือกันโคะถูกไหมครับเล่นนี่ออกมาดำเล่นไม่ได้ใช่ไหมครับดำเล่นตรงนี้มาขาวเล่นนี่นะครับผมเล่นนี่ปุ๊บกินโคะนะครับผมกินโคะได้เลยนะครับ โอเคเพราะว่ามันไม่สามารถเชื่อมด้านนี้ได้นะครับผมไม่สามารถเชื่อมกลับมาหาเขาเรียกว่าอะไรนะ ดำไม่สามารถเชื่อมกลับมาหาด้านนี้ได้นะครับโดนเพราะว่าเรามีเมนนี้อยู่แล้วตำแหน่งนี้ที่เราเดินตั้งแต่ต้นนะครับผมประมาณนี้นะโอเค เพราะงั้นรูปนี้ออกมาปั๊บทีเนี้ยออกมาขาวดำก็ไม่ต้องการที่จะเล่นใช่ไหมครับดำอาจจะเล่นเมนี้เพื่อกลายเป็นเซนเต้นะครับผม นี่แล้วก็ไปให้รับแบบนี้นะครับผม ก็จะได้แลกเม็ดนี้กับเม็ดนี้นะครับผมเพียงแต่ว่า ออกมารูปลักษณะเนี่ยมันก็จะช้าถ้าสมมติดำรับเราก็สามารถเล่นเม็ดนี้ก็คือเม็ดที่ใหญ่เหมือนกันนะครับผม เห็นไหมครับเดินแบบนี้ทำให้หน้าปัดตัวเราเพิ่มขึ้นอย่างนี้ออกมาเขาก็ใหญ่นะครับ เพราะงั้นทำยังไงดีนะครับผม ออกมารูปนี้เราก็อาจจะต้องรับนะครับผมอาจรับแบบนี้นะครับผมฉะนั้นออกมานี้เราสามารถรับการป้องกันโจมตีของดำตรงนี้ได้แล้วถูกไหมฮะ ทีเนี้ย ถ้าสมมติว่ามีมินิเลยแล้วเราไปกระแทกอย่างนี้ล่ะดีไหมนะครับผม แรกเป็นทีนี้ออกมา เหมือนมันจะดีนะเหมือนมันได้เซนเต้แต่ว่าพอดำตั้งขึ้นเป็นไงครับ ตัวนี้ของสีดำมันอยู่สูงแล้วก็ตัวนี้ไม่อยู่ ตะเกียบไม่ได้อยู่เม็ดนี้นะครับผม มันอยู่สูงแล้วกลายว่าขยายตรงนี้ขึ้นมาเพิ่มขึ้นได้นะครับผม อันนี้ทางนี้ขาวตั้งขึ้นนี้ ดำอาจจะเล่นนี้เห็นไหมครับรักษาแล้วก็ขยายพื้นที่เพิ่มขึ้นแบบนี้นะครับ ซึ่งความแตกต่างนิดเดียวนะครับแต่ละเส้นนิดเดียวมันก็คือมีความแตกต่างที่มากขึ้นแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้น เม็ดเนี้ยออกมาปุ๊บเราอาจจะไม่เลือกเล่นแต่เราอาจจะเล่นนี่ไปเลยแล้วทีนี้เล่นนี่ปุ๊บเราก็สามารถเล่นเทสึจิตำแหน่งนี้ได้นะครับผม โอเคนะ หวังว่าเพื่อนๆจะ เข้าใจไม่ได้สามารถ รับถูกแล้วนะครับกับการที่เขาโจมตีเม็ดนี้นะครับผมแต่ถ้ารับก็ช้านะครับอย่างที่บอกไปนะครับผมแต่ว่าพองั้นถ้าเราช้าปั๊บต่อให้เขาโจมตีมาเราก็มีเม็ดเทสึจิเม็ดหนึ่งนะครับผม อย่างนี้นะครับผมจำไว้นะครับผมไม่ใช่เชื่อมนะครับผมหรือว่าเล่นมินินะครับไม่ค่อยดี นะครับแต่ว่าสถานการณ์อาจจะเล่นได้นะครับผมแต่ว่าเม็ดอย่างเงี้ยไม่ดีแน่นอนนะครับผม โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยกด Subscribe นะครับอย่าลืมกดแชร์จะได้มีคลิปใหม่ของเรานะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะ ทักมาถามผมได้ตลอดนะครับผมโอเคครับอันนี้ก็สวัสดีครับ